เราไม่ได้เชิญดารานะครับ
แต่คล้ายๆนะ
นั่นเป็นน้องต้าครับ
น้องต้ากับน้องหญิง
เหมือนกัน
เปรียบเสมือนน้องๆนะคะน้องๆชุดนี้เราบอกเลยว่าถ้าเราเห็นกันตรงๆก็คือเป็นคนที่เคยขาดความพร้อมหลายๆด้าน
ครับ
แต่วันนี้เรามาแล้ว
ถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ
หมอนทองวิทยา ผู้หนึ่งจะได้เข้าสู่พิธีเปิดนะคะ
สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขพังงาจำกัด
สหกรณ์ออมทรัพย์ครัวพังงาจำกัด
โรงแรมสันติยาภูเก็ตนาใต้รีสอร์ทแอนด์สปา
และร้านใบเหลียงเช้าหยันค่ำ
ครับตลอดจนพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีม
การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนัดพิเศษระหว่างทีมหมอนทองวิทยาเจอกับสาริกาอบจพังงา
ครับ ซึ่งในวันนี้เราได้เกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับ ท่านบัญชาธนูอินทร์ แล้วก็ท่านได้ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านพักผ่อนที่ชมการแข่งขันที่ ด้านบน นี่วันนี้ที่นั่งสำรองเราจัดเก้าอี้สีแดงไว้อย่างดี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะส่งสัญญาณการมอบฟุตบอล แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เรามี4ลูกเรามี4
อยู่กับบอลวรากร วรากรโยกมาวรากร วิทยาครับพุ่งรับมาได้ เปิดโด่งๆขึ้นไปครับอัครณี อัครณีพาขึ้นมาอัครณีเอ้า1-0จากหมายเลข6ครับเจ้าตีวรากรช่างเขียนดี
FC น้องตูนขอ เสียงหน่อยเลย
3 ควอเตอร์ครับวันนี้ อาจารย์สกลบอกนานๆมาพังงา อยากให้พี่น้องที่มาชมได้ดูกันอย่างอ้าวเริ่มได้ครับ เริ่มแล้วฟุตบอลนัดพิเศษ นัดประวัติศาสตร์ เจ้าบ้านสาลิกาครับ ผู้มาเยือนหมอนทอง นภัสสวัยครับพามาได้ สายมาแล้วครับตรงนี้ เจษฎา ให้มาที่อัคนี ไหลเอาตั้งมาที่อัคนีให้มาอัคนีครับอัคนีทันไหมทันครับ บอลยังอยู่ที่อัคนี แล้วเจษฎาซ้ายวรกรเจษฎาโอ้ครับทิเบตทิเบตลูกนี้ ทิเบตนี่คือชื่อประเทศที่อยู่สูงที่สุดในอัคนี อัคนีพาขึ้นมาอัคนีเอ้า 1-0จากหมายเลข6ครับเจ้าเต้วรกรช่างเขียนดี
FC น้องเตขอเสียงหน่อยเลย
บอกเลยว่าผมไม่แปลกใจครับว่าทำไมน้องๆฟุตบอลทีมหมอนทองวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ถึงเป็นอะไรที่เป็นกระแสในขณะนี้นะครับ เวลาไปไหนนี่ก็จะมีคนติดตาม ระหว่างทางที่รถวิ่งผ่านนะครับแล้วก็ยังคงไว้เอกลักษณ์เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนี่ก็เป็นเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีสปอนเซอร์สนับสนุนรถแบบ รถบัสแบบดีๆสบายๆแอร์เย็นเฉียบนอนหลับสบายเนี่ยแต่ในช่วงนี้เขายังใช้รถสองแถวรถขนฝันคันนั้นอยู่นะครับซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์ความสวยงามอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างคราวที่มาจังหวัดพังงาเมื่อวันที่10 ธันวาคม 268เนี่ยโอ้โหเดินทางแบบ มรหด ทรหดอดทนเลยนะฮะ15 กิโล ขออภัยครับ15 ชั่วโมงนะครับจาก จังหวัดสู่จังหวัดฉะเชิงเทรามาถึงพังงา จากภาคตะวันออกลงสู่ภาคใต้เนี่ยไม่ธรรมดา15 ชั่วโมงนะครับเพราะผมเองก็เคยขับรถไกลๆนะครับจากพังงาไปบุรีรัมย์หรือจากจังหวัดตากไปบุรีรัมย์เนี่ยก็เกิน10 ชั่วโมงเนี่ยขนาดเป็นรถส่วนตัวแบบขับสบายๆเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกเหนื่อยนะครับแต่นี่คือต้องทึ่งนะโค้ชอาจารย์สกลใช่ไหมครับ โอ้โหนี่ต้องชื่นต้องยอมรับใจครับขับรถไกลๆขนาดนี้โดยไม่เหนื่อยไม่ล้านะครับแต่ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าเวลาที่ขับรถไกลๆอย่างหมอนทองวิทยาเนี่ยเพราะว่าจะมีแฟนๆเนี่ย คือคอยทักทายตลอดเส้นทางเลยนะครับแล้วก็จะมีรถนำอะไรประมาณนี้ก็ปลอดภัย อยู่แล้วล่ะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยคือกำลังใจที่อยู่ระหว่างทางเนี่ยหมายถึงว่าแฟนบอลพอรู้ว่ารถหมอนทองจะผ่านเนี่ยก็จะมายืนรอต้อนรับโบกไม้โบกมือผมว่านี่ส่วนหนึ่งก็เป็นไปได้ที่ต้องใช้รถ สองแถวอยู่เพราะว่ามันทำให้สามารถเข้าถึงได้อย่างใกล้ชิดอ่ะเปิดลมโชยเปิดโล่งเลยโบกไม้โบกมือได้เลยเนี่ยถ้าเป็นรถบัสหรือแบบ รถที่ให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเรียกว่ามิชิดปิดสบายคือเวลาน้องคงจะหลับไปผ่านรถผ่านไปคงไม่เห็นอะไรประมาณเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวจังหวัดพังงานะครับที่ทางอบจ.พังงาเนี่ยจัดให้มีคู่นัดกระชับมิตรระหว่างหมอนทองวิทยากับสาริกาวิทยาสาริกาวิทยานี่คือเป็นโรงเรียนกีฬาของอบจ.พังงานะครับก็มีโอกาสได้ฝึกฝีไม้ลายมือผมเองก็มีโอกาสได้ไปอยู่ในสนามแล้วก็ดูทั้งสองทีมด้วยก็ไม่เบาครับสำหรับทีมสาริกาของอบจ.พังงาซึ่งก็ ตอนนี้ก็เป็นแชมป์ระดับภาคไปแล้วนะครับต้องไปสู่ระดับประเทศต่อในเรื่องของสาริกาวิทยาโรงเรียนกีฬาของอบจ.นะครับแล้วในส่วนหมอนทองเนี่ยไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ติดลมบนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ก็ทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจ กีฬาฟุตบอลกันมากขึ้นนะครับหลังจากที่ ค่อยๆไม่ค่อยความสนใจเท่าไหร่แต่หมอนทองวิทยาเนี่ยคือการแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ยผมมั่นใจว่าการกีฬาก็คือมีแพ้มีชนะนะครับแต่ก็คงจะมองข้ามในเรื่องของ ชัยชนะไปแล้วล่ะในเกมนั้นๆนะครับก็คงจะเป็นการสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆให้กับคู่แข่งขันด้วยรวมถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับก็คงจะคล้ายๆว่ามุ่งหวังเป็นเรื่องของการสร้างความประทับใจและก็ความสุขให้กับแฟนๆมากกว่าเพราะว่าผมมองว่า ในการเกมแข่งขันกีฬามีแพ้มีชนะแต่ถ้ายึดติดกับมันมันก็จะคงจะไม่มีความสุขนะครับแต่ถ้าแพ้มั่งชนะมั่งนี่ก็คือเป็นสีสันและก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่สำหรับหมอนทองวิทยาเพราะว่านี่คือเป็นการแข่งขันนอกฤดูกาลเป็นการแข่งขันนัดกระชับมิตรเป็นการซ้อมใหญ่ให้หลากหลายผมว่า ข้อดีอย่างหนึ่งของการเดินสายแบบนี้คือหลายคนบอกว่าเด็กไม่ได้พักผ่อนซึ่งเด็กก็พักผ่อนอยู่แล้วแหละเพราะว่าเด็กอายุขนาดนี้10 15 16 18 19 20ประมาณนี้เด็กที่ไฟแรงแข็งแรงอยู่นะครับและการที่เขามีโอกาสได้ไปเตะกับทีมนั้นทีมนี้ทั่วประเทศเนี่ยผมว่านี่คือการซ้อมฟุตบอล ที่ดีที่สุดครับทำให้เจอสถานการณ์ที่หลากหลายแต่ถ้าซ้อมอยู่ที่โรงเรียนหรือซ้อมอยู่ที่สนามของตนเองที่สโมสรเดิมๆเนี่ยมันก็เท่านั้นไม่หลากหลายนะครับแต่ถ้ามีโอกาสเดินสายไปภาคเหนือภาคกลางภาคใต้แล้วก็ไปเตะกับรุ่นนั้นรุ่นนี้เนี่ยนี่คือผมว่าเป็นการสร้างประสบการณ์และเป็นการ ซ้อม เล่นฟุตบอลอย่างดีเลยนะครับผมว่าอาจารย์สกลเนี่ยก็คงจะมองถึงจุดนี้แหละคือการมีโอกาสได้เตะกับคู่แข่งที่หลากหลายเนี่ยจะทำให้เกิดเด็กเนี่ยนักกีฬาเนี่ยมีโอกาสได้แบบปรับตัวกับรูปเกมพอเจอลักษณะนี้มาจะปรับลูกเล่นเกมยังไงและจะส่งใครเข้าไปเล่นประกบดีอะไรประมาณนี้นี่คือความฉลาดของโค้ชในการให้นักกีฬาของตนเองเนี่ยมีโอกาสได้เล่นกับทีมต่างๆมากมายหลากหลายสาขาซึ่งเป็นการซ้อมใหญ่ที่ดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทีมหมอนทองเนี่ย ผู้เล่นแต่ละคนมีความสุขนะครับโดยน้องเตวรากรนี่คือเป็นขวัญใจของแม่ยกเลยนะครับและเห็นฝีไม้ลายมือของ นักฟุตบอลน้องๆทีมหมอนทองวิทยาแล้วเนี่ยผมว่าโอ้โหเขาเล่นได้ดีมากนะเล่นได้ดีกว่าขอโทษครับไม่อยากจะพาดพิงถึงทีมหลักๆนะคือเขาเล่นได้ดีมากๆเลยและก็ น้ำใจนักกีฬาเนี่ยคือปกติเราจะเห็นนักกีฬาพอถูกนิดถูกหน่อยก็จะดราม่าหรือดาราตุ๊กตาทองล้มเจ็บปวดโอดโอยนะครับแต่ทีมเนี้ยทีมหมอนทองนี่พอล้มปุ๊บเขาจะรีบลุกวิ่งต่อเล่นต่อเลยนะครับนี่คือเป็นสปิริตแล้วก็เป็นความประทับใจนะคือเขาเรียกว่าเทคนิคแทบไม่ใช้เลยฮะในการ ใช้ฝีมือล้วนๆและก็ความสามารถล้วนๆในการเล่นนี่แหละครับจุดเสน่ห์ของหมอนทองวิทยานะครับและหลายทีมจะเป็นทีมผู้ใหญ่เองก็น่าที่จะนำไปปรับใช้นะครับประเภทที่ถูกสะกิดแต่ก็ล้มเอาเทคนิคเอาจุดโทษเนี่ยผมว่านี่มันไม่ใช่แค่ฝีมือครับแต่เป็นการฉกฉวยโอกาสหรือกติกาในการเล่นซึ่งก็ ในการแข่งขันเกมเนี่ยซึ่งอาจจะมีผลแต่ที่แน่คือการแข่งขันในรายการใหญ่ๆเนี่ย ในเรื่องของฟุตบอลก็คือเล่นเอาชนะก็คือการทำประตูได้มากกว่านั่นเองนะครับแต่ทีนี้เราก็ตามทีมณวันนี้ในการแข่งกระชับมิตรหมอนทองเนี่ยผมมองว่าแพ้ชนะไม่ใช่ประเด็นแล้วล่ะแต่เป็นการซ้อมใหญ่ในแต่ละสถานที่และก็เป็นการสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆและก็ปลุกกระแสแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่หันมาใส่ใจในเล่นการกีฬา แบบจริงๆจังๆนะฮะเพราะว่ากีฬาเนี่ยโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยสามารถเป็นอาชีพได้และก็สามารถสร้างความร่ำรวยได้อย่างมโหฬารหลายคนเนี่ย มีการซื้อตัวไปที่ต่างประเทศบ้างต่างประเทศในค่าตัวแพงมากนะเขาว่ากันเป็นดอลลาร์นะครับซื้อมาในราคา 1,000 ดอลลาร์เพราะฉะนั้นอาชีพฟุตบอลเนี่ยผมว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ใครที่มีดาวเด่นเนี่ยแล้วก็มีความสามารถเก่งเนี่ยโอ้โหผมว่ารวยแน่นอนถ้าเก็บเงินเป็นแล้วก็ใช้เงินเป็นนะเพราะว่าได้มาแต่ละนัดรวมถึงเนี่ยนอกจากได้จากการเตะฟุตบอลแล้วเนี่ยรางวัลแล้วเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะเลข7หลัก6หลักให้กับค่ายสินค้าต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสดีที่จะให้หมอนทองวิทยาในโอกาสนี้คือสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่หันมาใส่ใจเล่นกีฬาเล่นแบบจริงจังเล่นแบบจริงจังจริงๆจังๆแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นอาชีพหนึ่งได้นะครับอาชีพนักกีฬาก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจสำหรับคนที่มีความสามารถและหลายคนก็มีพรสวรรค์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามีโอกาสได้ดู ทีมหมอนทอง วิทยา เล่นกับทีมสาริกาวิทยาของทีมอบจ.พังงาเนี่ยบอกเลยว่าประทับใจทั้งสองทีมนี้เลยนะครับผมดูไม่จบรายการครับเนื่องจากว่าภารกิจค่อนข้างจะเยอะแยะก็คือดูแค่ quarter เดียวเนี่ยก็เห็นถึง ความตั้งใจแล้วก็ฝีไม้ลายมือดูแล้วเพลินมากเลยนะครับเวลาผ่านไปเร็วมากอ้าวหมดเวลาแล้วเหรออะไรประมาณเนี่ยก็ถือว่า หมอนทองวิทยาน่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและก็สร้างกระแสฟุตบอลให้กับประเทศไทยได้อย่างมากๆเลยนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับโค้ชและก็ทุกคนอยู่ในวงการกีฬานะครับผมมั่นใจว่าถ้าหากการเล่นกีฬาที่มีสปิริตมีความสามารถมีความตั้งใจจริงแล้วเนี่ยผมว่าชาวไทยให้การ สนับสนุนอย่างแน่นอนกับกีฬาของไทยนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็มีปรากฏการณ์ของการแข่งกีฬาซีเกมอยู่ของประเทศไทยนะครับก็งั้นก็ติดตามบ้างนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเหมือนกับการไปเตะบอลของน้องๆทีมหมอนทองวิทยาครับ